ถ้าหนูอันใครเอามาสุกเร็วหนูต้องเอาควันนี่ออกอ่ะ
นี่ต้องอย่างนี้
เออตรงนี้ ถ้าว่าหนูยังสุกช้าหนูก็ต้องใส่ควันอ่ามันจะได้
ถ้าจะเก็บให้สุกช้าต้องมีคั่วให้เต็มอ้ายุง
เออ
แต่ถ้าอย่างนี้
เออ ถ้าอย่างนี้ก็
ถ้าเอาคั่วออกก็คือ
เออ สุกเร็ว
เร็วนี่คือกี่วันคะก็
สามวันถึงสี่วันนี้ได้กินละ
อืม
แต่มันมันไม่ใช่เหมือนผลไม้อย่างอื่นนะเนี่ยอันเนี้ยมันมันต้องไว้เวลา
แล้วดูยังไงว่าตอนนี้จะกินได้แล้ว
เออ มันต้องนิ่มหน่อยอยากอะ
มันต้องนิ่ม
นี่หนู
โอ้
ยุงยุง
ยุง ยุง ยุงหิว ก็คือกดกดที่ผิว
เออเฮาเฮาเฮาสัมผัสนี่นะมันจะนิ่มนะ
เนี่ยเหรอ มันจะนิ่ม
เออ นิ่มมีอันนิ่มสักหน่อยอ่ะมี
มีไหมมีไหม
มันอันนี้ไหมหมด
อ๋อมี อืม
มันจะนิ่มหนูก็
แต่ถ้าเอาเอาหัวไว้ ก็ต้องดูความนิ่มเหมือนกัน ใช่ไหม
อืม
ก็ต้องดูว่ามันนิ่มหรือยัง
เออนิ่มมันถ้ามันนิ่มเออเฮาเฮาดูนี่นะบีบนี่นะมันจะนิ่มนิ่ม
และ อือฮึ
ค่ะกินได้เลย
มันจะโครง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 อย่างเงี้ยข้างใน
เออเออ
แล้วสีผิวมันจะเปลี่ยนไหมคะ
ไม่เปลี่ยนเออเออ
ไม่เปลี่ยนจะเป็นแบบนี้ แต่แค่
เป็นแบบเนี้ย
นี่มันนิ่ม
ให้จับ
นิ่มแล้วก็สุกเลยทีนี้
อืม
อืม
ถ้าถ้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนไปนิดๆเพราะว่ามันชามละเอียดมันสุกละเอียด
อ่าฮะ ค่ะ
แต่นี่มันสีสดเนี่ย
อ๋อ นี่คือต้องให้ขรุขระอย่างนี้ นี่คือ ต้องขรุขระขรุขระอย่างนี้นี่คือแก่แล้ว
แก่แล้วเองอะ
นี่คือแก่แล้ว นี่ นี่คือแก่แล้ว อันนี้คือยังไม่แก่ อี้ไม่ใช่ โหนี่ประมาณสักสองลูกโลได้มั้งคะเนี่ย ได้ไหม
ถ้าเอาลูกโตมันก็กิโลป่าจะไม่รู้ได้ไหนนะเออ
แหมสองลูกโลกว่า
ที่กิโลป่าจะนะสองลูกเนี่ย
อืม อ่ะ
เฮ้ย
เนี่ยหนู
มาหนูช่วย ชึบ
เนี่ย อันมันแก่มันถึง
ชึบ อืมพับมันพันธุ์เดียวกันหมดเลยใช่ไหมคะคุณป้า
นี่พันธุ์เดียวกัน
เจ้าพันเดียวหมด
ชื่อมันชื่อพันธุ์มีมีชื่อพันธุ์ไหมคะ
อันนี้นี่นะ
พันธุ์
มันจะเป็นพันธุ์พื้นเมืองที่ว่าเขาเป็นเป็นต้นต่อ ถ้าเราอยากได้พันธุ์มัคคเนียหรือพันธุ์แฮดอย่างนี้นะ ต้องเสียบ
อืม
ต้อง
เก็บยอด
เออเสียบยอด
แล้วพื้นเมืองพื้นเมืองนี่คือยังไงคะมันเป็น
มันมันจื้อของมันนี่แต่ก่อนเมื่อก่อนในโครงการหลวงเขาเอามาส่งเสริม ให้ปลูกเนี่ย
อืม
พันธุ์พื้นเมืองเนี่ย
ค่ะ
แต่จื้อมันจะแต่เปิ้นหมี
อืม
เขาไปได้ค้นคว้าหา หาจื้อมัน
ลูกมันก็จะเป็นแบบนี้เป็นของที่นี่เลย
ของที่นี่อะ
ลูกเงาเงา
อืม
เงา
กิโลล่ะ
แล้วก็เอานั่นนี่ถุง
ไว้ไหนไว้ถุง
ไปหลุ่มค่ะ
สามโล น้อยๆแล้วลุง
อ้าวใส่ไปอีก
เอ้ น่าจะต้องเอาอีก
ไม่รู้เนอะ
นิดหน่อย
ข้างล่างก็จะเป็นไร่ชา นี่ข้างล่างเป็นไร่ชา แล้วก็มีกาแฟ มีลิ้นจี่ด้วยตรงทางที่มา มีส้มโอ
โอ้
มีเยอะแยะไปหมดเลย
อะโวคาโด
มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
มา มาทุกฤดูมากินทุกอย่าง
ต้องมาแล้วมีสตรอเบอรี่ไหมอ่ะ
สตรอเบอรี่ไม่ได้ปลูก
สตรอเบอรี่ ไม่ได้ปลูก คิดว่าจะปลูกก็แล้วเราเรียกว่ามีเวลาปลูกเสื้อเนี่ยหนูเอา
ยังไม่เต็ม
เอามาหา
ยังไม่เต็มเดี๋ยวเดี๋ยวแยกโลนึงไปถุงนึงก่อนเพราะว่าเพื่อนเอาโลนึง
เออ
ของหนู เอาห้า
เอาตัวยา
แล้วเพื่อนอีกโลนึงก็เป็นหก
ตัวยา
ขอบคุณค่ะ
นี่ก็
หนูโดนแตงต่อยเข้าโรงพยาบาลไปเมื่อวันอาทิตย์ก่อน
แถมแท้เหรอ
แพ้
อ้าวห้าโล
ห้าโลนี่ของหนู
เป๊ะ
เอาอีกโลนึงของเพื่อน
เอาอีกโลหนึ่ง
หอมจังเลยน้ำมันเอ้ยก็เอาไว้ในห้องปกติ
เออเออ
เฉยๆ ไม่ต้องไม่ต้องยังไม่ต้องแช่
บ่บ่บ่ต้องมันบ่ต้องเอาอุกบ่ต้องอันอย่างเอาไว้
ไว้เฉยๆ เลยโล่ง
เออไว้เฉยๆเลยน้องๆโล่งเลย
ต้องใส่ตู้เย็น
บางบางคนเนี่ยนะเอาไปใส่ตู้เย็นนี่ไม่สุกนะหนู
ๆอ๋อใช่ใช่ แต่ถ้าสมมติเอาใส่ตู้เย็นแล้วเอาออกมา มันก็ไม่ได้อยู่ดีต้องให้มันสุกก่อนแล้วค่อยไปใส่ตู้เย็นใช่ไหม
เออ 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 ถ้ามันสุกก่อน
ถุงเดียวมันจะมันจะเยอะเกินไปช้ำโอ้ก็ช้ำ
ผสมหมูก็ได้
อันนี้คือห้าโล ของถุงห้าโล แล้วก็อีกโลนึง
โลหนึ่ง
โลแล้วมั้งอะโลนึง
โลหนึ่งลูก เดี๋ยวจะแถมให้หนึ่งลูก
นี่ขอบคุณค่ะ หนูเอาอีกดีกว่า หนูว่าดูมันน้อยไปนะห้าโลเนี่ยนี่ของเพื่อนก่อนสามลูกก่อนของเพื่อนหนูหนูเอาอีกสามโลได้ไหมอ่ะ
ได้เอานี่แถมให้
ขอบคุณค่ะ
เอาอีกสามโล
เอาอีกสามโล ของแถมไม่ได้ถึงหนู หนูเดินมาเอา อุ๊บอิบหนูอุ๊บอิบแต่ตรงนี้
เกลือนี่อันนี้เกลือคือหนูอันหนู นี่เกลือนี่
โล.